สวัสดีค่ะ วันนี้เที่ยวล้านนานะคะ จะพาไปชมวัดโบราณอีกแห่งหนึ่ง ชื่อวัดสันป่ายางหลวง จังหวัดลำพูนค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นวัดพุทธแห่งแรกของดินแดนล้านนาค่ะ ก้าวแรกที่ข้ามพ้นประตูของวัดสันป่ายางหลวง ก็จะมองเห็นความงามของงานพุทธศิลป์ ศิลปกรรมปูนปั้นที่มีความวิจิตรอลังการ สมกับคำกล่าวขานว่า วิหารของวัดโบราณในจังหวัดลำพูนแห่งนี้ งามติดอันดับต้นๆในเมืองไทยเลยค่ะ ชื่อเดิมของวัดชื่อว่าวัดขอมลำโพงค่ะ สร้างขึ้นในปีพุทธศักราช 1074 เป็นวัดในศาสนาพราหมณ์ ก่อนเปลี่ยนเป็นวัดพุทธ ภายหลังจากมีพระเถระชาวเมียนมาเข้ามาเผยแพร่ศาสนาพุทธ ชาวบ้านเกิดความศรัทธาจึงเปลี่ยนมาเป็นวัดพุทธศาสนาแห่งแรกของแคว้นล้านนาค่ะ ในช่วงที่พุทธศาสนาเสื่อมลงไปยุคหนึ่ง วัดกลายเป็นวัดร้าง จนถึงสมัยพระนางจามเทวี จึงโปรดให้มีการฟื้นฟูบูรณะวัดอีกครั้ง พร้อมกับตั้งชื่อว่า วัดอภัฒนารามป่าไม้ยางหลวง หรือวัดสันป่ายางหลวง เพื่อให้สอดคล้องกับสภาพโดยรอบที่มีต้นยางขึ้นหนาทึบค่ะ ความโดดเด่นเป็นที่กล่าวถึงมากที่สุด คืองานแกะสลักปูนปั้นที่ถ่ายทอดออกมาเป็นแบบล้านนาสมัยใหม่ รวมถึงพระวิหาร พระเขียวโขง ซึ่งประดิษฐานพระพุทธอัญรัตนมหานาทีศรีหริภุญชัย หรือพระเขียวโขง พระพุทธรูปแกะสลักจากหินแม่น้ำโขงค่ะ วิหารพระเขียวโขงสร้างเมื่อพุทธศักราช 2536 โดยใช้วัสดุเสาไม้ตะเคียนทอง ไม้แดง จากประเทศลาว พม่า และไทย พระครูบาอินทร์เป็นผู้ออกแบบก่อสร้าง และออกแบบลวดลายพื้นเมือง ผสมผสานระหว่างสมัยเก่ากับสมัยใหม่ วิหารพระเจ้าเขียวโขงเมื่อมองจากด้านหน้าจะมีหลังคาห้าชั้น มีช่อฟ้าห้าตัว หมายถึงพระเจ้าห้าพระองค์ ด้านหลังอีกสาม หมายถึงศีล สมาธิ ปัญญา หมายถึงการปฏิบัติของพระพุทธเจ้า เพื่อเตรียมเข้าสู่พระนิพพาน หน้าห้ารวมหลังสามเป็นแปด หมายถึงต้องปฏิบัติตามทางสายกลาง คือมรรคแปด ได้ธรรมมัชฌิมา ทางสายกลางคือเก้า เป็นโลกุตตรธรรม นอกจากนี้ภายในวิหารพระเขียวโขง เป็นที่ประดิษฐานของพระเขียวโขง เป็นพระพุทธรูปแกะสลักจากหิน แม่น้ำโขง บ้านดอนมหาวัน ที่ใกล้กับประเทศลาว ใครที่มีโอกาสได้ไปจังหวัดลำพูน ก็อย่าลืมแวะไปชมความสวยงามของวัดสันป่ายางหลวงกันนะคะ